กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass และก็สยองซะไม่มี ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่คนทางบ้านส่งเรื่องราวมาให้ผม ก็เป็นเรื่องของคุณวีนะครับนายแพทย์ท่านหนึ่งนั่นเอง ก็เป็นเรื่องราวสมัยที่เขากำลังเป็นนักศึกษาแพทย์อยู่นะครับ เรื่องราวมันจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยเย่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมเอง ผมเป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สอง การเป็นนักศึกษาแพทย์นั้นยากมาก และผมเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่กลัวว่าจะสอบไม่ผ่าน ต่อมาก็มีการเรียนกายวิภาค นั่นก็คือการเรียนผ่าศพ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอาจารย์ใหญ่นั่นเอง ซึ่งผมก็จำได้ดีเลยครับ อาจารย์ใหญ่ของกลุ่มพวกผมก็เป็นผู้หญิง อายุไม่มาก ผมยาว อายุน่าจะราวๆสามสิบกว่าๆรูปร่างท้วมๆ ไม่สูงมาก แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าหน้าตาของอาจารย์ใหญ่จะบวมๆ ลิ้นจะจุกปาก ตัวก็แข็งทื่อ เพราะว่าเกิดจากปฏิกิริยาของร่างกายหลังจากที่เสียชีวิต และก็เกิดจากการแช่ฟอร์มาลีน ส่วนการเรียนก็จะเรียนในห้องใหญ่ๆ กลุ่มกลุ่มหนึ่งก็มีอยู่ ห้าถึงหก คน ต่ออาจารย์ใหญ่หนึ่งท่าน และก็มีประมาณ เจ็ดถึงแปด กลุ่ม ส่วนที่คุ้นเคยมากที่สุดก็คือกลิ่น พอเดินเข้าไปในห้อง ก็จะได้กลิ่นฟอร์มาลีนเตะจมูกเข้ามาเลย ในช่วงปีสองปีสามก็เป็นช่วงที่พวกเราเรียนหนักมาก มีสอบทุกอาทิตย์ ยิ่งถ้าสอบติดๆกันเนี่ยก็ต้องมีอาการเบลอๆแห้งๆกันเลยทีเดียว ผมยังจำคืนก่อนสอบได้ดี วันนั้นผมอยู่คนเดียว อ่านหนังสือจนดึกมาก และก็เริ่มง่วงนอนมาก ไม่นานนักก็ฟุบหลับไป เวลาผ่านไปเท่าไหร่ไม่รู้ จู่ๆผมก็ได้กลิ่น มันเป็นกลิ่นธูป ผมตื่นขึ้นมาก็ยังได้กลิ่นธูปอยู่ เอ๊ะ กลิ่นมันมาจากไหนนะ ผมก็เลยลองเดินออกไปดูข้างนอกห้อง แต่ก็ไม่ได้กลิ่นเลย พอกลับเข้ามาในห้องอีกที กลิ่นธูปนั้น มันก็หายไปแล้ว โอ้ย นี่เราเหนื่อย เราง่วงมาก จนเบลอไปเลยเหรอเนี่ย ผมก็มาอ่านหนังสือต่ออีกสักพัก แต่ก็เผลอหลับไปอีก ไม่นานนักผมก็ได้กลิ่นอีก ผมคิดในใจ กลิ่นอะไรอีกล่ะเนี่ย ผมได้กลิ่นอีกแล้ว แต่คราวนี้มันไม่ใช่กลิ่นธูป กลิ่นอะไรนะ คุ้นจมูกมาก หลังจากที่ตื่นและลุกขึ้นมานั่ง ผมก็ตาสว่างทันที นี่ นี่ นี่มันกลิ่นฟอร์มาลีนนี่หว่า ผมสะดุ้งตื่น ห้องจากบรรยากาศที่ธรรมดา กลับกลายเป็นห้องที่เย็นเฉียบ ตอนนั้นนึกในใจว่า ข้างข้างหลังผมต้องมีอะไรแน่ๆ จะหันกลับไปดูดีหรือเปล่า ในที่สุดผมตัดสินใจหันกลับไปมอง แต่ก็ไม่เจอกับอะไรเลย แต่ทว่าในห้องนั้นก็ยังมีกลิ่นฟอร์มาลีนอยู่ ผมไม่ติใจอะไร คิดว่ามันอาจติดเสื้อผ้ามาก็ได้ ผมจึงอ่านหนังสือต่อ จนกระทั่งตีสาม ด้วยความง่วงและก็ความล้า ผมก็เผลอหลับไปอีกรอบ แต่คราวนี้มันมาทั้งกลิ่นธูปทั้งกลิ่นฟอร์มาลีน และเหมือนมีผมของคน ผมยาวๆมาถูที่หน้าของผม ความรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ในระยะประชิดมากๆ และที่สำคัญผมนึกขึ้นได้ว่า อาจารย์ใหญ่กลุ่มผม มีผมยาวอยู่คนเดียว ในตอนนั้นผมขยับตัวไม่ได้ ในใจนี่ก็คิดว่าผมโดนผีหลอกแน่ๆ ห้องก็เย็นเฉียบ ตัวผมแข็งทื่อ คิดในใจ เอ่อ อย่ามาหลอกมาหลอนกันเลย ผมจะตั้งใจอ่านหนังสือ และจะสอบให้ผ่าน เวลาผ่านไป สองถึงสาม นาที แต่มันเป็นระยะเวลาที่นานมาก ผมทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ตัวแข็งทื่อ จนในที่สุดสักพักผมก็ขยับตัวได้ ทั้งในห้องไม่มีทั้งกลิ่นธูปและก็กลิ่นฟอร์มาลีน ผมก็ตั้งใจอ่านหนังสือต่อจนถึงเช้า และก็ไปสอบ หลังจากที่สอบเสร็จ ผลปรากฏว่า ผมสอบผ่าน ก็จบไปแล้ว